โอ้มาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยไหนดูสิ โหทำไมทองมันราคาตกขนาดนี้วะเนี่ยต้องซื้อเก็บไว้เยอะแล้วเดี๋ยวราคาขึ้นเดี๋ยวราคาขึ้นอืมเฮ้ยไอเนวี่มึงมึงมีเงินเท่าไหร่มึงซื้อทองให้หมดเลยนะไอเชี่ยมันถูกขนาดเนี้ยเดี๋ยวแม่งราคาขึ้นแน่ตอนบ่ายตอนนี้ทองเขาปรับเป็นแบบอัปเดตทุกหนึ่งชั่วโมงเว้ยแล้วแม่งถูกขนาดเนี้ยนะคนแม่งซื้อทั้งเซิร์ฟอะตอนบ่ายกูว่าแม่งราคาขึ้นแน่เว้ย ถูกขนาดนี้มึงไม่บอกกูก็ซื้ออยู่ดีอะเดี๋ยวรอดูเนี่ยว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยจาก ห้าพัน เนี่ยโอ้โหทุกคนให้ความร่วมมือดีมากมารุมซื้อทองกันทั้งเมืองเลยอย่างนี้นะอย่างน้อยก็ต้องได้สักหมื่นสองหมื่นสามแล้ววะ และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็ได้มาถึง
ไอ้เหี้ยนี่สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
ใช่ ไม่เห็นมีทองจริง
ไอ้เหี้ยสองหมื่นเหรอ
สองหมื่นสองหมื่น
ไอ้เหี้ยสองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่น
เหี้ยอะไรเนี่ย
ว้าว
บวกเก้าพัน
ไอ้เหี้ยพวกเก้าพันไอ้สัสไอ้เหี้ยรวยรวยรวย
บวกเก้าพัน
รวยกูบอกแล้วทุกคนต้องร่วมมือกันไอ้สัตว์
จี ว้าว
บวกเก้าพัน
อ้าทองยี่สิบจี
ขายเลยขายไม่คิด สวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างก็มีใครทันเหตุการณ์นี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะมาขิงความรวยกันได้ <laughs> ส่วนตัวผมนี่ก็ไม่ได้รวยจากเออไอเหตุการณ์นี้มากนะครับผมก็ได้มา ตอนแรกคือจริงๆผมก็มีเงินแสนกว่าๆอยู่แล้วนะก็เกือบสองแสนแล้วผมก็กลายเป็นแค่ประมาณน่าจะห้าหกแสนนะมันก็ไม่ได้เยอะมาก บางคนนี่คือพ่อค้าขายทองนี่คือรวยกันชิบหายเลยแหละฮะ ก็วันที่สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยจริงๆผมสอบใบ cert อยู่นะแต่ว่าก็แวะเข้ามาเล่นบ้างแล้วก็เนี่ยแหละก็เลยมาทันเหตุการณ์นี้แบบพอดีพอดีเพราะว่าเห็นเขาคุยกันในกลุ่มใน Discord อะเนาะกลุ่มพูดคุยก็กลุ่มกลุ่ม Discord หลักเลยนั่นแหละฮะก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาย้อนรอยเหตุการณ์วันเสาร์ที่สิบสามที่เกิดขึ้นเนาะมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้วแหละแต่ว่ามันมา peak ตอนรอบสุดท้ายก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะที่ว่าทองเนี่ยมันราคาจากประมาณ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย เนี่ยเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนาะเออแล้วก็มาเล่าด้วยว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์เนี้ยจริงๆมันก็น่าจะไม่เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าคนก็ไม่ได้อยู่ทันกันทุกคนบางคนนี่คือแบบเก็บเป็นเงินจีหรือเก็บเป็นทองก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ออนในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ไม่ทันเหตุการณ์นี้ผมก็มองว่ามันก็มีคนเดือดร้อนเยอะนะเอาจริงๆก่อนอื่นก็ต้องอธิบายเกี่ยวกับราคาของทองภายในเกมนี้ก่อนเนาะตั้งแต่สมัย Big Buck หรือว่าตอนเซิร์ฟนี้ช่วงแรกๆเนาะก็คือระบบเนี่ยมันง่ายมากดุกฟูเนี่ยเป็นคนที่ถือทองใช่ไหมครับดุกฟูเนี่ยเป็นคนที่มี เอ็น พี ซี อยู่ในเอ่อมีทองแหละเป็น เอ็น พี ซี ที่มีทองอยู่ในตัวส่วนผู้เล่นเนี่ยมีเงิน G เราเนี่ยก็ใช้เงิน G ซื้อทองมาจากดุกฟูนะครับดุกฟูก็จะรู้สึกว่าเชี่ยมีคนซื้อทองจากฉันว่ะ ทองฉันมันมีคนต้องการนี่นะขายหมื่นนึงไม่พอแล้วขายหมื่นหนึ่งร้อยดีกว่า ก็มันก็จะเป็น logic ประมาณนี้นะครับก็คือเมื่อผู้เล่นเนี่ยซื้อทองไปจากดุกฟูเยอะๆนะฮะทองก็จะราคาขึ้นนะครับเออแต่ถ้าเป็นสมัยบิ๊กบัคเนี่ย ถ้าเป็นสมัยบิ๊กบัคเนี่ยเออดึกฟูเนี่ยมันจะมีการ reset ราคาทองตลอดนะเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยก็ซื้อทองเยอะนะ ก็แบบว่าถ้าซื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะกลายไปถึง สองหมื่น ได้นะครับก็ต้องมีการ reset ราคาทองเนาะแต่ว่าเซิร์ฟนี้นี่ก็ <laughs> เอาเป็นว่ามันเกิดปัญหาเกี่ยวกับทองหลายช่วงหลายอย่างเนาะ แต่ก็คือไอ้ที่มันเกิดเรื่องที่แบบเป็นเศรษฐีดูไบกันทั้งเซิร์ฟได้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอย่างนี้ครับ คือในวันเสาร์นะฮะทองเนี่ยมันถูกปรับราคามาให้เหลือหมื่นหนึ่งครับแล้วก็ระบบเนี่ย reset กลับไปใหม่ก็คืออย่างนี้ฮะก็คือดุกฟูเนี่ยจะไม่ได้เพิ่มราคาทองแบบ real time คือที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามีผู้เล่นซื้อทองไปปุ๊บทองราคาขึ้นเลยฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับก็คือเมื่อมีผู้เล่นซื้อทองไปเยอะดุกฟูจะใช้เวลาคิดนะฮะทุกชั่วโมงก็คือทุก เก้าโมงแปดโมงสิบโมงเที่ยงบ่ายอะไรเงี้ยนะฮะทุกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยดูฟูจะค่อยอัปเดตราคาทองทีเดียวเลยว่าเฮ้ยผู้เล่นซื้อไปเยอะนะฉันจะขึ้นราคาทองหรือถ้าเกิดผู้เล่นขายทองมากกว่าซื้อเนี่ยราคาก็จะตกนะฮะ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้วันนั้นน่ะคุณตอนตื่นเช้าอ่ะราคาทองมันจะอยู่ที่หมื่นหนึ่งใช่ไหมซึ่งซึ่งก่อนปิดเซิร์ฟเนี่ยวันเสาร์นะพูดถึงวันเสาร์นะ ก่อนปิดเซิร์ฟในวันเช้าวันเสาร์อ่ะตอน ตีห้ามั้ง หกโมงอะไรงั้นอ่ะตอนปิดเซิร์ฟอ่ะทองแม่งหกหกพันเว้ยแต่พอเปิดเซิร์ฟมาทองแม่งหมื่นหนึ่งเว้ยทุกคนแม่งก็ขาย แล้วก็วนอย่างนั้นอยู่ช่วงเช้าแต่ว่าไอ้ตอนที่ผมทันเนี่ยก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าราคามันเหลือ ห้าพัน เพราะว่าทุกคนรุมขายจริงๆแล้ววัฏจักรปั๊มทองเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่ผมไปสอบนั่นแหละผมกลับมาอีกทีผมก็เห็นมัน ห้าพัน แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรว่าผมก็ซื้อแล้วผมก็ไปนั่งอ่านในแชท Discord เนี่ยถึงได้รู้ว่าอ๋อเขาปั๊มทองกันอยู่นี่หว่า ก็นั่นแหละฮะก็เลยแบบแล้วแล้วมันเป็นครั้งที่หนักมากเพราะทองแม่งลงเหลือ ห้าพัน นะคุณจริงๆมันเป็นตอนที่ถูกมากเลยนะพอทองแม่งแบบลงจาก ห้าพัน เนี่ยคนแม่งก็ซื้อทองจากดุกฟูไปเยอะซื้อทองจากดุกฟูออกไปเรื่อยๆก็ทุกคนก็แบบเหมือนกับรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง ห้าพัน ใครก็ต้องซื้อว่ะมันเป็นเรื่องที่แทบจะแน่นอนเลยว่าตอนที่อัปเดตขึ้นมาเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะก็คือทองแม่งราคาไป หมื่นเก้าพัน ทีเนี้ยมึงเอ้ย โอ้โหทองราคาตกกระจายมึงกลายเป็นเศรษฐีกันทั้งเซิร์ฟอะกูบอกเลยทั้งที่จริงๆเนี่ยไอกิจกรรมล่าสมบัติเนี่ยทุกคนรู้หรือเปล่าว่ามันก็เกิดมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาทองเฟ้อภายในเกมใช่ไหมแต่แม่งไอ้เชี่ยเอ้ยคือแม่งแบบอ้าคิดระบบแบบนี้ออกมา แม่งเอ้ยทุกคนแม่งก็เลยใช้ช่องว่างเพราะว่าทองมันไม่ได้อัปเดตแบบ real time แล้ว การที่แบบเชี่ยแบบทุกคนซื้อราคาที่ถูกได้พร้อมกันทุกคนน่ะคือทุกคนมีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการซื้อราคาที่ถูกแล้วขายราคาแพงอะยังไงทองแม่งก็ปั๊มได้เว้ยซึ่งในวันเสาร์ตอนนั้นนะประมาณตอนน่าจะตอนบ่ายใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจก็คือมีคนปลุกคอนเนอร์ขึ้นมาปิดเซิร์ฟเนาะแล้วก็แก้ปัญหานี้ได้โดยการ fix ทองแล้วตอนนี้ราคาทองก็ได้ fix อย่างแท้จริงแล้วนะครับ เออจริงๆอะมึงทำอย่างเงี้ยหมดปัญหาตั้งนานแล้ว โอ้แต่ประเด็นที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องของการปั๊มทองเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นวันเสาร์นะจริงๆมันเกิดขึ้นมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าวันเสาร์เป็นวันที่แบบมันรุนแรงที่สุดแล้วก็แบบพูดไงดีอะเหมือนกับว่าทิศทางของราคาทองมันค่อนข้างชัดเจนเนาะขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละได้มีคนแจ้งทาง moderator หรือว่าก็คือ คนรับเรื่องของ Discord นั่นแหละเนาะก็ มิสเตอร์ เอ็ม นั่นแหละคนที่คุณก็รู้ดีว่าใครนะฮะ เจ้าแห่งการโดนถมถุยและโดนด่านะครับผม ก็มิสเตอร์เอ็มเนี่ยก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบว่าเหมือนยังไงเนี่ยมันไม่ใช่ช่องโหว่ป่ะเขารับความเสี่ยง blah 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 นะฮะเออแต่ก่อนเราจะพูดไปไกลเนี่ยผมขอพูดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องภาพนี้เนี่ยคือมันแจ้งตอนตีสามใช่ไหมนี่คือผมเข้าใจถูกใช่ไหมว่าจริงๆแล้วการปั๊มทองมันมีมานานแล้วหรือมึงเพิ่งเกิดขึ้นวันเสาร์แต่ก็งงอยู่ดีถ้ามันมีมานานแล้วมันไม่รู้อ่ะคือข้อความมันเกิดขึ้นตอนเสาร์แต่เกมอ่ะมันอัปเดตระบบนี้เข้ามาตอนเช้าไม่ใช่เหรอหมายถึงที่ผมเข้าใจหรือถ้าคือถ้างั้นถ้าแจ้งตั้งแต่ตีสามก็แปลว่าระบบเนี้ยมันอยู่มาหลายวันหลายอาทิตย์แล้วดิแต่ผมไม่รู้เนี่ยก็ถ้าเกิดใครรู้ว่าทองเนี่ยมันสามารถปั๊มอย่างนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะฮะผมก็พยายามถามหลายคนแล้วแต่ผมพยายามดูในในแชทที่ขอบผมก็รู้สึกงงๆอ่ะมันก็เหมือนแบบมีการปั่นกันไปกันมาด้วยคุณเข้าใจไหมแม่งเอ้ยสังคมนี้แม่งแบบหาข้อมูลจริงยากชิบหายเลย แต่ก็เอาเป็นว่าอย่างที่เห็นนะฮะว่าก็ได้มีการแจ้งไปแล้วไม่ว่าจะก่อนหรือหลังอัปเดตหรือว่าเป็นการปั่นเอาเป็นว่ามันมีคนแจ้งเนาะ ซึ่งทาง moderator ผมเรียกมิสเตอร์ เอ็ม แล้วกันคุณมิสเตอร์ เอ็ม ก็ได้บอกว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมันไม่ใช่ช่องโหว่ด้วยซ้ำ blah blah ก็ไม่ได้มีการแก้นะครับจนสุดท้ายเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะว่าเงินเนี่ยจาก ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะ สามสี่ เท่านะครับผมก็เป็นเศรษฐีดูไบกันทั้งเซิร์ฟอะฮะเงิน G ล้นครับผมจังหวะนี้ล้นแบบล้นชิบหายฮะสุดท้ายก็ต้องทำการปลุกคอนเนอร์ขึ้นมาแก้ปัญหาอยู่ดีซึ่งก็แน่นอนเนาะหลังจากภาพนี้เนี่ยมันถูก run ซ้ำในช่องแชท Discord เนี่ยคุณมิสเตอร์เอ็มก็โดนด่าระยำแบบคือโดนด่าแบบสารพัดนะฮะโดนด่าทั้งวันนะวันนั้นน่ะโดนแซวโดนด่านะฮะก็เอาเป็นว่าคนด่าเยอะแล้วผมก็จะไม่ด่าซ้ำแล้วกันเนาะเพราะว่าคงไม่มีประโยชน์ที่จะด่าแล้วนะฮะจังหวะนี้แต่คืออยากจะบอกคุณเอ็มว่า เออถ้าเกิดมันเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นเนี่ยก็อย่าคิดอย่าเพิ่งคิดว่ามันมีคนมาปั่นหรือว่ามีแต่คนจะหวังร้ายกับคุณนะฮะเขาอาจจะหวังดีไม่อยากให้เกิดปัญหาอะไรภายในเกมก็ได้นะครับ ก็อาจจะต้องปรึกษากับคนอื่นอะไรเงี้ยเอ้ยแต่เอาจริง moderator ใน Discord แม่งก็มีสองคนนะทำไมเราต้องแบบไปบอกคุณมิสเตอร์เอ็มด้วยวะ จริงๆบอกอีกคนก็ได้นะมันมีคนนึงใช่ไหมชื่อมะกอกอะสังเกตไหมทุกคนจริงๆใน Discord จะมี moderator อีกคนชื่อมะกอกเนาะ ก็เอาเป็นว่านั่นแหละ ก็ทีหลังก็ต้องระวังมากกว่านี้นะครับ แต่เอาจริงๆผมเป็นพวกเชื่อในอิสรภาพเนาะผมก็รู้สึกว่าทุกคนอยากจะทำอะไรก็ได้นะครับคุณอยากจะทำตัวให้คนด่าก็ได้นะครับถ้าไม่สนอะไรก็ทำตัวให้คนด่าต่อไปนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าจริงๆตอนนี้ยัง ยังเปลี่ยนแบบภาพลักษณ์ทันอยู่นะทั้งตัวของคานอทั้งตัวของมิสเตอร์เอ็มด้วยถ้าไม่อยากจะปรับปรุงตัวมันก็คือทุกคนก็จะมองพวกคุณแบบนั้นนะครับแต่ผมบอกเลยนะจริงๆแล้วคนเลวเวลาเปลี่ยนเป็นคนดีเนี่ยดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ ก็นั่นแหละฮะเอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันนะทุกคนเลยช่วงนี้โควิด เข้าใจว่าหางานยากเกี่ยวเหี้ยอะไรวะเปล่าแค่อยากบอกเฉยๆคือผมก็เครียดๆเหมือนกันนะเรื่องหางานหางานนู่นนี่นั่นนะเนอะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมก็ใครที่ดูมาถึงจุดนี้นี่ก็คือคลิปค่อนข้างยาวนะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมก็ถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะเออ ก็ มีแค่นี้แหละฮะมีแค่นี้แหละฮะเจอกันเจอกันทุกคน แม่งเอ้ยรัฐบาลเฮ้ย